สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ กุมภ์เมถุนแล้วก็ตุลสำหรับคนรอรักเก่านะคะ คนรักเก่ามีเกณฑ์จะกลับมาไหมในเดือน พฤศจิกายนนี้นะคะ ความคิดความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆ ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ เริ่มกันที่สถานการณ์ความรักนะคะ ในฝั่งของตัวคุณเองนะ ชาวธาตุลม คนรอรักเก่าจะเป็นยังไงบ้างในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ใบแรกนะ Queen of Pentacles นะคะ โอเค Strength สามไม้เท้า พยายามที่จะมั่นคงเข้มแข็งนะคะ Healing Heal ใจ หันหลังให้กับเรื่องราวที่ผ่านมา คุณพยายามที่จะมองไปข้างหน้านะคะ และทิ้งอดีต ทิ้งบางอย่างเอาไว้ข้างหลัง หันหลังให้กับ สิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะ คุณลงเรือนะ ก้าวข้ามผ่านเรื่องราวที่ผ่านผ่านมาจนนะคะ พบเจอชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรักครั้งใหม่ก็ได้ บางคนอาจจะเป็นแบบเป้าหมายใหม่ในชีวิต มีการงงการงานอยากจะโฟกัสในเรื่องอื่นๆต่างๆก็ว่าไปนะคะ สี่ดาบมองว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่เข้ามาเหมือนกัน แต่คุณยัง นะคะ ยังนิ่งอยู่ ยังรู้สึกว่าต้องการการพักผ่อนนะคะ พักใจ พักสายตานะคะ พักจิตพักใจ เยียวยาใจตัวเองนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องราวที่ผ่านมาเยอะแล้วนะ รู้สึกว่าอยากที่จะเติมเต็มตัวเอง ให้มั่นคง ให้เข้มแข็ง แข็งแรง แข็งแกร่งนะคะ ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไป ฝั่งคนรักเก่าของคุณสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Hermit สามดาบ The Moon โอ้โห ดูจะตึงเครียดนะคะ King of Pentacles แล้วก็หกถ้วยนะคะ สถานการณ์ความรักของเขาในช่วงนี้นะคะ เอ่อ โดนเท ถ้าไม่โดนเทก็เจอกับความสัมพันธ์ที่มันไปต่อค่อนข้างจะยาก เจอกับเรื่องราวที่ทำร้ายจิตใจ ทำร้ายความรู้สึกของเขานะคะ แล้วก็สถานการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคนะ เจอกับเรื่องราวที่หดหู่นะคะ ต้องแยกย้ายจากใครบางคน หรือมีเรื่องราวที่ผิดใจกันนะคะ โอกาสจะไปต่อเนี่ยค่อนข้างจะยากนะคะ มองไม่เห็นอะไร นะคะ ในความสัมพันธ์ อืม คลุมเครือนะคะ หดหู่ หม่นหม่นหมองหมองนะ รู้สึกว่า มีคนคุย มันแย่กว่าอยู่คนเดียวซะอีกนะคะ เขาเริ่มที่จะมีกำแพง เขาเริ่มที่จะปลีกวิเวกอยากที่จะอยู่กับตัวเอง คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆนะคะ และมองว่ามีโอกาสสูงที่เขาเนี่ยอาจจะวนกลับไปหาคนเก่า ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นตัวคุณหรือคนเก่าคนอื่น เดี๋ยวเราต้องมาดูกันที่ความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเขานะ อ่ะ เกือบลืมแล้วนะคะ เกือบลืม คือขอขยาย ขยายนิดนึง ไพ่นะคะ ขยายสถานการณ์ความรักในฝั่งคุณเพิ่มเติมนะคะ เชี่ยวชาญนะ Family โอเค คุณอยากอาจจะมีแบบว่าในเรื่องราวของครอบครัวนะคะ คนรอบข้างที่อยู่ให้กำลังใจนะคะ หรือว่าอยู่เคียงข้างคุณนะคะ คุณเริ่มที่จะเป็นคนที่แบบ โอเค เจออาจจะเจอความรักมาหลากหลายรูปแบบนะคะ หรือความรักครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะ มัน มันเป็นเหมือนบทเรียนที่ ที่คุณมองว่ามันก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเขา ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรักใน ในครั้งที่ผ่านผ่านมาค่อนข้างจะเยอะนะคะ คุณพยายามที่จะ เอ่อ healing หรือว่าเขาเรียกอะไร รับมือกับ กับสภาพจิตใจสถานการณ์ในทุกๆอย่างที่เข้ามาให้ได้นะคะ คุณอยากเป็นคนเก่งอ่ะ คุณอยากที่จะเข้มแข็งผ่านไปให้ได้ถึงแม้ว่าในใจลึกๆมันอาจจะมีคิดถึงบ้างในบางครั้ง แต่คุณพยายามจะนิ่งให้ได้มากที่สุด ส่วนตัวเขานะคะ ตัวเขาเป็นยังไง ขยายนิดนึงนะ สถานการณ์ในฝั่งเขา บริวาร คนรอบข้าง ผจญภัย ภัยธรรมชาติ เดทชั่วนิรันดร์นะคะ อืม คงจะเป็นในเรื่องของคนรอบข้างที่เขารู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเขานะคะ อย่างที่บอกว่าเขารู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมัน มันดีกว่าอีกหรือเปล่า การอยู่คนเดียวมันดีกว่าความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของคนรักหรือคนคุยก็ ก็ตามนะคะ เจอกับภัยธรรมชาติหรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นความเสี่ยงนะคะ เป็นความเสี่ยงที่ต้องเอาแบบมี มีผลต่อสภาพจิตใจของเขาค่อนข้างจะสูงนะคะ แล้วก็เรื่องของการจบความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะไม่ได้ไปต่อของเขานั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าหกถ้วยที่เขาอยากจะวนกลับมาเนี่ย คือคุณหรือเปล่านะ เขาคิดถึงคุณไหม คิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ Tower นะ Ace of Cups มีโอกาสที่เขาจะวนกลับมาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะ เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้ง มองว่าคนที่เขาอยากวนกลับไปหกถ้วยเมื่อกี้ โอกาสถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเป็นคุณ แต่เขากังวลว่าตัวคุณเนี่ยจะให้โอกาสเขาไหม เอ่อ บาดแผลที่เขาอาจจะเคยทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคต่างๆ คุณจะให้อภัยเขาหรือยังนะคะ คุณยังโกรธเขาอยู่ไหม คุณยังเสียใจอยู่หรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่เขาก็เป็นกังวลแล้วก็เป็นห่วงนะคะ เขามองว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ เขาจะขอโอกาสในการจะเริ่มต้นใหม่ของความสัมพันธ์นะคะ โอเค ต่อไป ฝั่งคุณนะคะ คิดว่ารู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Wheel of Fortune Hierophant การกลับมาในความคิดของคุณน่ะ คุณมองว่า ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาว่าคุณก็ยังมี feeling ในเชิงของความเป็นห่วง ความห่วงใยกับเขาเป็นความรู้สึกในเชิงบวก แต่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องกลับมาในลักษณะที่ เอ่อ เป็นแฟนหรือคาดหวังอะไรในตัวเขา เราแค่มีความรู้สึกดีๆที่เราเคยมีแค่นั้น พยายามจะขจัดในเรื่องราวของความเจ็บปวดเสียใจและอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ถ้าเขามีการทักทายพูดคุยมาเนี่ย ก็มองว่าคุณก็ คุณก็โอเคนะ ดีใจแต่ก็จะไม่ดีใจเกิน เกินในลักษณะที่แบบโหดีใจมากขนาดนั้นกลายเป็นมีความหวังตั้งคำหวัง อันนี้คุณยังมีสติอยู่นะคะ มองว่าคุณยังมีสติอยู่ ต่อไปนะคะ ข้อความจากเขานะคะถึงคุณ คุณเข้ามาใกล้มากกว่าคนอื่น อืม มันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องเยียวยาใจในตอนนี้ และเขามองว่าตัวคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่เยียวยาจิตใจเขาได้มากที่สุด หรือมองว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาได้มากที่สุดอะ เพราะที่ผ่านมาคนที่จะเข้ามาใน safe zone ของเขานะคะ ในแบบตัวตนจริงๆของเขาอะ คือคุณที่พิเศษที่สุด อาจจะมีคนคุยคนอื่น แต่คนที่จะเข้ามาใน ในรัศมีที่เป็น safe zone หรือใกล้ชิด ตัวตนของเขามากที่สุด เขามองว่าเป็นคุณนั่นเองนะคะ คุณเป็นที่ที่แบบเขาไว้วางใจแล้วก็สบายใจใน ในเรื่องราวที่ผ่านมาและคิดว่า คุณก็ยัง ยังเป็นคนที่ดำรงตำแหน่งนั้นในใจเขาอยู่เหมือนเดิม ต่อไปนะคะ บทสรุป โอ้ย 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 ห้าเหรียญ สิบไม้เท้านะคะ เดวิล อืม นี่ไง การกลับมาของเขาอาจจะทำให้ตัวคุณนะคะ เห็นไหม Wheel of Fortune อาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่ามีความเป็นกังวลนะคะ อาจจะมีความหนักใจว่าเขาจะกลับมาแล้ว แล้วฉันจะต้องรู้สึกแบบไหน ฉันจะต้องรู้สึกยังไงนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ พัฒนาการแบบ บุคคลที่สาม หรือเขาจะยังมีตัวเลือกอยู่ไหม หรือฉันจะเข้าไปเป็นแบบบุคคลที่สามของความสัมพันธ์เขาหรือเปล่า จะมีเรื่องราวความคิดตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะ แต่โอกาสสูงเลยสำหรับฝั่ง เอ่อ ชาวธาตุลมที่คนเก่าจะวนกลับมานะคะ ต่อไปให้ความรักว่าไงคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักนะคะ เห็นคุณค่าของตัวเองและตัวเขาก็เห็นคุณค่าของคุณ และอาจจะมีการ make the effort หรือทำอะไรบางอย่างที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือการแสดงความรักความรู้สึกในด้านบวกกับคุณนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไป แยกย่อย สิบสอง ราศีนะคะ ราศีใดมีเกณฑ์ที่จะ กลับมาบ้างนะคะ เริ่มกันที่เมษนะ เมษจะกลับมาไหมคะ ห้าดาบนะ Chariot Death สำหรับคนคนนี้มองว่าถามว่ามีคิดถึงไหมมีแต่เขาเลือกที่จะ move on เดินหน้าต่อ สิ่งที่มันจบนะคะ ก็คือจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไป พฤษภ พฤษภจะกลับมาไหม หรือไพ่จะสื่ออะไรนะคะ หกดาบ Ace of Pentacles คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะกลับมา วนกลับมาขอกัน หรือมีการเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่การเริ่มต้นนี้อาจจะยังไม่ได้ commitment นะ จะ เอ่อ เป็น feel ที่แบบ อย่างที่บอกมันยังไม่ได้ commitment แต่อย่างน้อยมันก็มีการเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณคิดว่าคุณรอโอกาสนี้อยู่ก็ถือว่ายินดีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เมถุน เมถุนกลับมาไหมคะ Wheel of Fortune นะคะ High Priestess สี่ดาบ มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมานะคะ แต่ดูเหมือนตัวเขาอาจจะมีบางอย่างที่คลุมเครือนะ หรือพูดง่ายๆว่าคงจะมีคนคุยอีกคนนึง แต่ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เด่นว่า เอ้ย จะแบบเลื่อนขั้นเป็นแฟน แต่คือมีตัวเลือกนะคะ มีตัวเลือกเท่านั้นเอง โอเค ต่อไปนะคะ กรกฎ กรกฎนะคะ กลับมาไหม สิบถ้วยนะคะ Queen of Pentacles King of Pentacles ห้าถ้วย มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมานะ สำหรับคนคนนี้นะคะ แต่เขายังมี feeling ที่แบบกังวลนะคะ มีความกังวล มีความระแวง มีความกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะเข้ามา อยากจะง้อ อยากจะเข้าหา ยังรู้สึกดี ยังรู้สึก ด้วยความที่กลับมาด้วยลักษณะที่เขาเจอความทุกข์มาน่ะ เขาเจอปัญหา เขาเจอเรื่องอะไรมาแล้วแบบรู้สึกว่าอยากทำให้อยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ แต่ก็กังวลว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม คุณจะคิดยังไง คิดมากนะคะ ค่อนข้างจะคิดเยอะทีเดียว โอเค ต่อไปค่ะ สิงห์ สิงห์กลับมาไหมคะ King of Pentacles Nine of Swords แปดถ้วย สำหรับคนคนนี้มองว่าเดินออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตัวเขาค่อนข้างที่จะมีอีโก้เอาแต่ใจตัวเองพอสมควรนะ มันเป็นการยากที่เขาจะวนกลับมานะคะ โอเค ต่อไป กันย์นะคะ กันย์ กันย์จะกลับมาไหมคะ Knight of Pentacles นะคะ The Fool มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมานะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ ไม่ได้เป็นลักษณะที่การ commitment นะคะ หรือบางอย่างอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณ การวนกลับมาเป็นการพูดคุยทักทายแล้วก็ห่างๆไปแล้วก็นะคะ เรื่องความรักยังไม่ได้ชัด ถ้าคุณจะมีข้อเสนอหรือ เอ่อ เงื่อนไขมองว่าเขาอาจจะไม่ได้ follow หรือไม่ได้ตามใจในสิ่งที่ ที่คุณยื่นมานั่นเองนะคะ <coughs> ต่อไป ตุล King of Wands เจ็ดถ้วยคิดถึงนะคะ มีโอกาสที่จะวนกลับมาหรือติดต่อกลับมา แต่ต้องเข้าใจว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกด้วยนะ อืม เขาก็มีตัวเลือกอยู่เช่นเดียวกัน ต่อไป พิจิก Justice นะคะ Judgment มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ยินข่าวคราวจากเขานะคะ ผ่านกลุ่มเพื่อนหรือเพื่อนของเพื่อนนะคะ จะเป็นลักษณะนี้มากกว่าการกลับมาโดย โดยการ แอคชั่น นะ จะเป็นข่าวสารข่าวคราวบางอย่างจากเขานะคะ โอเค ต่อไปธนู เจ็ดไม้เท้า มีกำแพงกั้นระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือมีการปิดกั้นการบล็อกกันไป โอกาสจะเข้ามา มีนะคะ แต่ค่อนข้างจะน้อยนะ ค่อนข้างจะน้อย แล้วกลับมาก็อาจจะเป็นการขุดบางอย่าง แล้วทำให้ต่างคนต่างรู้สึกแย่อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นฝั่งเรานะคะ หรือฝั่งเขาก็ได้ที่ขุดเรื่องราวเก่าๆขึ้นมา ต่อไปนะคะ มังกร สุกอหกถ้วยนี่ไง เขาส่องคุณอยู่นะ เขาอยากที่จะเริ่มใหม่กับคุณนะคะ มีโอกาสสูงที่จะวนกลับมาเลย ธาตุลมนี่คือหลายราศีมากเลยนะคะเนี่ย โอเค ต่อไปนะคะ กุม กุมกลับมาไหมคะ King of Pentacles Death นะ <coughs> สำหรับคนนี้นะคะ มองว่าเขาพยายามตัดอกตัดใจ move on เดินหน้าต่อทุกอย่างมัน มันจบมันผ่านมาแล้วสำหรับเขานะคะ อืม ต่อไป หรือถ้าวนกลับมาจะเป็นการเช็คเรตติ้งอ่ะ ซึ่งมันจะเป็นการสร้างปัญหา ในความคิด สร้างปัญหาให้กับคุณมากกว่าที่จะเป็นด้านบวกนะคะ ต่อไปนะคะ มีน Nine of Wands Ace of Wands นะคะ เจ็ดเหรียญ มีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามาติดต่อมามีการสื่อสารมีการพูดคุยกันนะคะ แต่จะความสัมพันธ์เนี่ยหลังจากคุยกันมันจะไปอย่างช้าๆนิดนึง หรืออีกในนึงตัวเขาเองก็มีตัวเลือกนะคะ ก็มีตัวเลือกอยู่บ้างเช่นเดียวกันเนาะ โอเค คลิปของธาตุลมก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ และขออวยพรให้แก่คนที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ได้ สมหวังนะคะ กับความรักที่รอคอยนะคะ วนกลับมาแล้วเนี่ย ให้ได้มีการ commitment เขาเนี่ย จะต้องแบบรักคุณหลงคุณอย่างที่คุณปรารถนาเอาไว้นะคะ สวัสดีค่ะ